สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ไลล่าก็อยู่ที่สวนสาธารณะของเลิงนกทาจ้า ข้างในเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อจ้า แดดฮ้อนพี่น้อง <laughs> นี่จ้า สวนสาธารณะเลิงนกทา บ่มีคนเนาะพี่น้อง เป็นเงียบๆ อาจสิมียามมื้อแลงเนาะ แดดฮ้อน <laughs> อาจสิมียามมื้อแลง เขาอาจสิมาย่างเล่นหรือว่าย่างออกกำลังกายกันยามมื้อแลงเนาะ นี่ พอดีทางผ่าน เห็นก็เลยแวะเข้ามาชมบรรยากาศก่อน ก็เลยเก็บบรรยากาศดีๆ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ นี่จ้ะ บรรยากาศ แดดฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนเปรี้ยงๆ เลย นี่บรรยากาศ สวนสาธารณะของเลิงนกทา ก็ขับรถมาไกล <laughs> เมื่อย <laughs> เซาแหบเลย ได้ฮ่มแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่ง หนองน้ำบ่ใหญ่ปานใดดอก น้อยๆ นี่ หนองน้ำน้อยๆ พอได้ให้คนมาพักผ่อนเนาะ พักผ่อน โอ้ มีสวนสมุนไพรพร้อมพี่น้อง นี่ ข้างหลังนี่สิเป็นสวนสมุนไพร น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้นำเบิ่งทรง เห็นบ่ นี่ ศูนย์เรียนรู้เนาะ ศูนย์เรียนรู้ น้อยๆ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ไปก่อน ฮ้อนแดด <laughs> ฮ้อนแดดคักหลาย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฮ้อนแดด <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า